ลองหนีบดูตัวอย่างดิ
เสียดายไม่มีไม่มีแค่
ปิวนะเดี๋ยวปิว
อันนี้มันมีแค่สามสิบชุดนะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
เอออย่างนี้ก็ได้
จะเห็นอะไรวะไม่ฮะ
ช่างมันเถอะเพราะว่าไปติดเล่นไม่ได้นะมีมีมีแค่สามสิบชุดเองนะ
นี่เหรอ
มีแค่นี้เอออย่างนี้ได้
มันจะเสียของใช่ไหมพี่
เสียของเลยนะ
เปลี่ยนนะแต่เปลี่ยน part
พี่ป้อมเวลาขึ้นขึ้นแรมต้องระวัง
คนมันยก แต่นี่คนไทยออกแบบ
เลยเหรอ
เดี๋ยวให้เขาติดให้ อ่า เออแต่ดูดีนะติดแล้วก็ดูดีอ่ะ เอานี่วางดิ แผ่นนั้นน่ะ
โอ้โห รองประธานเราติดให้เองเลยเว้ยลงทุนเว้ย
เฮ้ย ก็ติดให้เว้ย
ผมต้องใช้สองอันอ่ะเพราะมันต้องเปลี่ยนกระจกไง
เฮ้ยติดให้เว้ยแบงค์ติดให้
อ้าวเปลี่ยนดีกว่ากระจกมันแตก
นี่เขามีน้ำยา
รองประธาน
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไปก่อนเชียงใหม่นะคุณลุง
รองประธาน นะ
พี่มีนี่อะไรหลายหลายอันตลอดอะรถมีสามคันแล้ว
ไหนอะกระจกอยู่ไหน
ไปผมไม่เป็นไร
กระจกแตกอีก
ไหนรถ ไหนรถพี่วีอยู่ไหน
นี่ไง
ไปกลมมีเยอะ
ไหนกระจกแต่งไหน
กระจกแตกนั่นไงเดี๋ยวต้อง
มันจะถ่ายให้ผมนักหนาพี่เดี๋ยว อุ้ยอย่าไปถ่ายผมกับพิตตี้ไม่ได้นะเว้ย
แต่วางอย่างนี้แล้วดูดีนะ วางอย่างนี้แล้ววิ่งเข้าไปดูดี
เมียยังโทรมาตามเลยฮะ
ไหนวะแตกตรงไหนวะ
เดี๋ยวใครจะไปติดที่หลังยังไงก็ช่างเขา
ไม่เห็นมีแตกเลย
นี่ไง
จริงๆนะถ้ามีเทปใสนะเฮีย เอาตัวนั้นอ่ะติดข้างบน
ตอนแรกก็แตก นั่นไง
เนอะ
ถ้ามีเทปใสนะ
ติดไว้ก่อนเนอะ
ติดหัวท้ายมาข้างบนจะ
วิ่งแรง
มี
สวยเลย
แล้วเดี๋ยวข้างบนนั่น
เทปใสไม่รู้ ใครพับเทปใสติดไว้ก่อนชั่วคราวแล้วก็ติดข้างบน
ไปเชียงใหม่ต้องเปลี่ยนเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ปลิวไปแตกกลางทาง
เออติดข้างบนตรงกลางเลย
ไอ้ตัว
ซวย
มันจะสวย
ที่ให้มาตัวยาว
เดี๋ยว
เฮ้ยแล้วอีกไม่กี่วันจะทันเหรอ
ไม่ติดติดเทปใสทั่ว temporary ไง
คุยกับปาติ๊กยัง
ผมเอาแต่คัตเตอร์มาผมไม่ได้เอาเทปมา
ลองโทรถามดูบัตรมีไหมแล้วเดี๋ยวเราไปติดใหม่ข้างบนอีกที
เห็นแกบอกจะมามาป่ะ
มาหานี่ไงเดินอยู่
ไม่มาหรอกข้างบน
ข้างบนก็ได้ไปติดข้างบนก็ได้
นั่นไง นั่งกราบรถคุณเค
เขามีหรือเปล่า
ไม่เป็นไรมีไม่มีก็เดินไปเอา
อยู่อะ รถคุณเคอะ
แล้วคุณโยอ่ะ
อ๋อเออ
นี่ไง
กลับไปแล้วเหรอ
ไม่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 โยเขาจอดเนี่ยอ้าวไปไหนแล้ว
ไปแล้วกลับไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ที่เขามากับเตี่ยเขา
เขาจะกลับตอนบ่ายสาม
เตี่ยเขาไปจอดกับผมโทรยิกๆเลยเขา วันพ่อต้องมาพรุ่งนี้ มาแล้วมันมันยังไงมันต้องกังวล
ตกลงอันนี้ติดกันได้นะคุณแบงค์
เขาไม่ยอมกินข้าวนะเตี่ยรอเขาแต่หน้าครับอีกหน้า
อันนี้ข้างหน้านะ
มันอย่างนี้เหรอ